มา วันนี้มาให้ดูบรรยากาศ สถานที่ในการถ่ายรูปของรถคันนี้นะครับ GD ดูโดยรอบนะครับคือมันเป็นสถานที่ค่อนข้างจะสวยนะ ร้อนมากเลยแดดโคตรๆ วันนี้ผมมากับตากล้องหนึ่งคนนะครับ ต้นคลัด โอ้โห ร้อนจริงนะ มุมดีๆสภาพดีๆแบบนี้ในกรุงเทพยังมีอยู่นะครับ มันอาจจะเป็นสถานที่ บุกรุกเข้ามาก็จริงแต่ว่า คือต้องขอใช้หน่อยอะเพราะว่ามันสวยจริงผมชอบมากเลยที่ตรงนี้ เมื่อเช้าเราไป survey ดูสถานที่นะครับ ตั้งแต่สะพานเจด ตรงแถวพระรามห้านะครับ จนมาที่นี่นะครับที่เนี่ยค่อนข้างจะโอเคกว่าเราก็เลยเลือก location ในการถ่ายที่นี่ไว้ นะครับแต่สำหรับรถคันนี้ บอกเลยว่าสุดจริงผมทำทุกรายละเอียดไว้ ในคลิปเนี้ย ให้เจ้าของรถได้ดูนะครับว่า กว่าจะได้เป็นคันแบบนี้ออกมา ยาก แล้วก็เหนื่อยมากนะ ดูนะครับ ทั้งผมทั้งตากล้อง ดูแดดไหม โอ้โห แทบตาย แล้วก็ไล่ไปดูบรรยากาศดีๆนะครับ ติดถนนบรมราชชนนีนะครับ บริเวณแถวๆโรงพยาบาลธนบุรีสอง สวยนะครับ location นี้อาจจะมีคนเคยมาถ่ายแล้วแต่ผมอยากเก็บ location นี้ไว้กับ รถคันนี้เพราะว่า GD เป็นอะไรที่ มันคือจุดเริ่มต้นของ Honda Jazz นะครับ มันก็ต้องมาเจอกับสถานที่แบบนี้มันถึงจะเหมาะสม อ่ะเดี๋ยวรอชมต่อไปแล้วกันว่ามันจะจบยังไง ให้ดูบรรยากาศเรื่อยๆแล้วกัน อ่ะพอมาถ่ายมุมนี้นะครับ รู้สึกว่าจะพ่นลงไปใหม่นะครับ เอ่อพอเห็นแล้วมันก็ รู้สึก ให้คิดนะครับลองหันไปดูนะ เห็นไหม คุณคิดยังไงกับภาพนี้บ้างอะ รอติดตามดูนะครับว่า ถ่ายทำเสร็จแล้วว่ามันจะเป็นยังไง คอยดู ขอบคุณที่จะติดตามผมอยู่นะครับ